ไม่เหมือนเดิม ฉันดูออก ตลอดเวลา
โอเคเริ่มแล้ว
ที่ผ่านมาเราคุยกันน้อยลงกว่าเดิม ฉันดูออก
mission รับ mission แป๊บ
Remember, it's not all about fighting.
ขณะที่นอน
Just grab the loot and go.
mission เอาตังค์ออกมาให้ได้ห้าหมื่น
แค่กอดฉันเธอยังไม่กอดฉันเลย ฉันดูออก ว่าเธอรำคาญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมเช็คว่าของครบไหม
แค่จูบกับฉันเธอยังไม่อยาก
โอเคโอเคมีอาหารมียา
จูบเลย
โอเคนะ อันนี้ไว้นี่ดีกว่า
บอกตรงๆมันน้อยใจ
โอเค let's go
อยากให้เธอรู้ ไม่เหมือนแรกเจอ เราเข้ากันสิ้นดี รักที่มีต่อแต่นี้คงไม่มีอ
รอแป๊บนะ ผมกำลังเช็คีแบบ
ก แล้ว ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีเธอฉัน
ปิดเพลงแบบ ถึงเวลาจริงแล้วไป let's go let's go bro เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแผนที่ก่อนดิ โอเคเราจะออกทางนี้ รอด้วยดิเพื่อนเพื่อนไม่รอเลย เพื่อนไม่รอกันเลย เฮ้ยมันวิ่งมือเปล่าแล้วเนี่ยมันเอาจริงแล้วมันตั้งใจวิ่งแล้วเนี่ย หมดแรงหมดแรงหมดแรง โอ้โหแต่ละคน ภารกิจคือมาฟาร์มชัดๆมันวิมันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว มันยิงกันแล้ว ผมจำได้ว่ามีตู้เซฟอยู่ อ๋อมันมาเอาตู้เซฟ โอ้โหอย่างด่วนเลยนะพวกมึง นี่เห็นไหม อืมไม่เหลืออะไร ไปไปไหนผมก็ไปด้วย เหลือให้บ้างนะ นะเพื่อนนะ นี่อะไรอ่ะ ชุดชุดชุดเกาะชุดเกาะ โอเค โอเค เอาหมวกก็ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดการยิงปะทะเกิดขึ้น มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วเว้ย ควัก ปืนสมัยสงครามโลกออกมาก่อน เฮ้ย มันยิงอะไรกันน่ะ
Stop hiding!
ชิบหาย
Western
เล็งดิ ทำไมไม่เล็งอ่ะ ผมต้องการยา ผมต้องการยา ทุกคนครับ ผมต้องการยาด่วน มี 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 ผมได้ยินเสียง เดี๋ยวผมขอค้นแป๊บ ผมต้องการยา ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอช่วยเพื่อนแป๊บ ไหนวะ มึงยิงใครวะ มึงยิงใครวะเพื่อน เพื่อนหลอนเปล่า เพื่อนยิงใครวะ นู่นนู่นนู่นผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว เห็นต้นไม้ เห็นแล้ว เห็นต้นไม้ นี่ได้ยินคนอยู่เนี่ย ไม่เห็นตัว อ๋อ อยู่ในบ้าน อุ้ยได้เจ็ดพันเนี่ย ผมได้ยินเสียงคนอะ โอเค เฮ้ยมีคนอีกว่ะมีคนอีกว่ะ เดี๋ยวผมขอขึ้นชั้นสองแบบ เคลียร์พื้นที่ข้างล่างก่อนดีกว่า เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไปไหนเอ้ย เฮ้ยไม่ใช่อะไรเมื่อกี้เห็นชื่อเพื่อนอยู่ข้างบน ผมเห็นชื่อเพื่อนอยู่ข้างบนผมเลยคิดว่าเป็นเพื่อน เยอะดีว่ะด่านนี้ คนเยอะดีว่ะ สะใจว่ะ แม็กแม็กมันคือแม็กแม็กปืน เอาเอาไปก็ทำอะไรไม่ได้ เมล็ดเมล็ดใครอยากได้บ้างเมล็ด ไฟฉายไม่เอา ผมขอไปหาเพื่อนกันนะ เฮ้ยคนว่ะ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวผมรักษาตัวเองแป๊บ อาการหนักมาก อาการหนักมากอาการหนักมาก จอจอออกมาไม่เห็นเลย เดี๋ยวผมขอรักษาตัวเองแป๊บ รักษาคนนะ รอแป๊บนะครับทุกคน ผมขอรักษาตัวเองแป๊บ ไม่งั้นผมจะไม่รอดอะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเกาะละ เกาะเกาะผมไม่ไหวแล้ว น่าจะเหลือที่ว่างเยอะเลยหลังจากการรักษา เฮ้ยคนว่ะ เฮ้ยคนว่ะของเยอะอย่างนี้คนแน่นอน เฮ้ยของเพียบเลยว่ะ มาชุดเกราะมันได้ไหม ชุดเกราะมันยี่สิบแปดโอเค แลกกันแลกกัน ยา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  ยายายาเพียบยาเพียบ อุ้ยของเพียบเลยว่ะ อุ้ยของเพียบเลยว่ะ ผมว่าจบชุดนี้ผมไปได้แล้ว เต็มตัวแล้ว อืม ไม่เอาเม็ดคิดเม็ดคิดไม่เอาแล้วเยอะแล้วเต็มแล้ว โอเคพอแล้วนะ โอเคผมพอแล้ว ผมพอแล้วผมพอแล้ว ผมพอแล้วทุกคน ถึงเวลา ออกอย่างสวัสดิภาพ แมวปีนหน้าต่างตกใจหมดเลย หวังว่าเออลงไปจะไม่เจ็บนะ ไป ข้ามถนนต้องวิ่ง เดินไม่ได้ ไปไปเอ้าเรายังรักษาตัวเองยังไม่เสร็จเลย โอ้ย รู้งี้ไป หยิบยาไอ้คนนั้นมาเพิ่มก็ดีนะ ไม่น่าเลย เดี๋ยวเราต้องผ่านอะไรบ้าง โอเคเปลี่ยนเป็นเดินก่อน ตรงนี้เป็นที่โล่งกว้าง เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรใครใครทำอะไรหล่นไว้วะ เฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไง ศัตรูกินกินเลยไหม กินเลย กินเลยเพิ่มพลังด้วยเดี๋ยวดูด้านตรงนี้นะ ว่าเพิ่มเท่าไหร่ เชี่ยเชี่ยมีคนยิงกันว่ะ มีคนยิงกันว่ะ มีคนยิงกันว่ะ เพื่อนไหม เชี่ยตกใจหมด ใครวะ อันตรายโคตรอันตราย อยู่ไม่ได้แล้วจริง อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยผมโดนยิงผมโดนยิง ผมโดนยิง ผมโดนยิงทุกคนผมโดนยิงจากไหนก็ไม่รู้
Is someone here?
ไปยิงอะไรกัน เฮ้ย เฮ้ยขอดูได้ไหม เฮ้ยผมอยากดูอ่ะว่าผมตายยังไงอ่ะ เฮ้ยผมดูไม่ได้ว่าผมตายยังไง นู่นไง ยิงดิเพื่อน เพื่อนไม่ยิงอ่ะ โคตรเซ็งเลย นัดเดียว แค่นัดเดียวจบเลยเกมจบเลยแค่นัดเดียว โอ้โห นี่ โดนสไน จบเลยตัวเปล่า
You've had enough. Fortune.
มาตัวเปล่ากับตัวเปล่า มาตัวเปล่าเก็บของแป๊บ โอเพ่นได้หมดเลย อะไรอัลบั้มเอาทำอะไรก็ไม่รู้ ไป พอแล้ววันนี้ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ผมก็กำลังเพิ่งหัดเล่น ยังเล่นไม่เก่ง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ